สวัสดีครับอยู่กับผม เจ เค แอล นะครับผมก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาตามล่าโคลาโบฟรีเรนนั่นเองนะครับผม ก็ผม สมัครไม่ใช่สมัครนะครับก็ปั้นในดีใหม่มาตอนตู้มืดอ่าโคตรมืดนั่นเองนะครับผมก็ได้ตัวมาประมาณนี้เลยนะครับผมก็เมื่อเช้าผมก็ลองใช้ ไอ ดี นี้สุ่มตัวกาชาไปแล้วนะครับผมประมาณ เจ็ดสิบใบนะครับก็เกลือนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมมีรูบี้ทั้งหมด สามพันสามร้อย นะครับผมก็มาดูกันว่า สองพันหนึ่งร้อย รูบี้ผมจะได้ตัวอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม ซึ่ง ไอ ดี นี้ถ้าได้ตัวดีๆมาผมก็จะปั้นมาเล่นเป็น ไอ ดี สามนะครับผม เฮ้ยครับผมซึ่งตัวที่อยากได้ที่สุดก็คงจะเป็น ฟรีเรนนะครับผมและเป็น อ่าเฟรุนนะครับผมสองตัวนี้ก็จะเก่งที่สุดในโคลาโบนี้แล้วนะครับผมซึ่งสองตัวนี้ damage ไม่ทะลุนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าได้มาก็คงจะใช้ได้นะครับผม โอเคครับผมก็ ไปกันเลยครับผมสามร้อยแรกมาดูกันนะครับว่าสามร้อยแรกผมจะได้ตัวเลยหรือเปล่านะครับผมถ้าได้ตัวดีๆเร็วเราก็จะไปเปิดเกียร์นั่นเองนะครับผม ซึ่งเกียร์ในรอบนี้ก็จะมีเกียร์โดนแน่นอนของทักษะนั่นเองนะครับผม มาดูนะครับว่ารอบแรกเราจะได้หรือเปล่านะครับผม ก็ได้มาเป็นมูลช่างทำหมวกนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม เรือถังโอ๊กเอ็ดเวิร์ดนะครับผม คนตัดไม้ดีบุกบาวนะครับผมซึ่งตัวนี้ใช้เป็นตัวกันบินก็ได้นั่นเองนะครับผม บาวคอน แดนิสนะครับผมบาวเด็กประถมบาวเลือดร้อนและจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับรอบแรกนะครับผมซึ่งก็ได้ตัวดีๆมาใช้อยู่นะครับผมซึ่งถ้าจะเล่นต่อนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมรอบที่สองนะครับผมยกเลิกเจ็ดครั้งนะครับผมถึงหรือยังก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับผมมาดูกันครับว่ารอบที่สองผมจะได้เลยหรือเปล่านั่นเองนะครับผม ก็เอาตัวอื่นๆมาก็ได้นะครับผมอย่างน้อยก็เอามาสะสมนั่นเองนะครับผม โอเคครับ Rocket ชาวบาวหัวขโมยครับผมคนที่เล่นน้ำ นักศิลปะต่อสู้บาวนะครับแกะ บาวโต้คลื่นนะครับโอ้โหรอบนี้น่าจะเกลือนะครับผมเพราะว่าได้เป็นเมอรี่ทหารเรือมานั่นเองนะครับผมโอเคครับผมสำหรับรอบที่สามเราก็ไปกันเลยครับผม มาดูนะครับว่าถ้ารอบนี้กบอ้าปากนะครับเราก็จะกดเลยนั่นเองนะครับผมมาดูกันว่าสูตรนี้จะได้หรือเปล่านะครับผมเจสสิก้าอินเดีย เรดแรปเตอร์ครับผมโคนี่แชมเปญแมวกวักนะครับผม โอ้โหทำให้ไม่อยากเปิดต่อเลยนะครับผมสองรอบติดแล้วนะ โอเคครับผมรอบที่สี่ครับผม มาดูครับว่ารอบที่สี่เราจะได้เลยหรือเปล่านะครับผมรอบนี้เราจะสุ่มแบบ อ่าปกติแล้วกันนะครับผมเราจะกดทีละตัวนะครับผม โอเคครับผมก็มาลุ้นกันว่าผมจะได้ตัวโคโลโบหรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้ก็ถือว่าดวงหมานั่นเองนะครับผมมูโรบินฮูดครับผมปอกเกชาวทหารยามไม้ครับผมเตียวหุย เค้กช็อกโกแลตนะครับโปกอฟฟองสบู่และจบเป็นที่เรียบร้อยครับผม รู้สึกว่าดวงจะไม่ดีเอาซะเลยนะครับผม เออสุ่มไปกี่รอบแล้วเอ่ยสี่รอบนะครับผมก็ นั่นแหละครับผม โอเคครับผมก็ ลองสลับไปเปิดเกียร์สักครั้งดีไหมเอ่ยลองดูก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมเกียร์ก็เกียร์แปดดาวดีที่สุดนะครับผมสำหรับตู้นี้ส่วนเกียร์ช่องสุดท้ายก็ ดีอยู่นะครับผมกระเป๋าแห่งความมืดรองเท้ากำไลเข็มขัดโจรสลัดบูมแมลงและเข็มขัดอีกแล้วนะครับผม ก็สำหรับในรอบนี้นะครับผมเกียร์แปดดาวดีที่สุดนะครับผมแล้วก็จะเป็นเกียร์ช่องตกแต่งนะครับก็จะมีลดความเสียหายนะครับและลดการผลิตแร่ทั้งสองช่องเลยสองชิ้นเลยนะครับผม เฮ้ยครับเปิด Ranger กันต่อเลยดีกว่านะครับผมอีกสามรอบเพื่อรับการันตีนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับ รอบนี้นะครับผมก็อยากได้ตัวโคโลโบเลยนะครับผมเพราะจะจะได้เอาไปเปิดเกียร์นั่นเองนะครับผม ไอดีนี้ก็ถือว่า พอจะเอาไปเล่นได้อยู่นะครับเพราะว่ามีบาวผู้ส่งสารนั่นเองนะครับผม โอเคครับผม ตัว main มาแล้วอย่างนี้รอบต่อไปต้อง ตัวโคโลโบมาแล้วไหมครับผมสำหรับแซลลี่รถเข็นนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมสำหรับรอบที่หกแล้วนะครับผมอีกรอบต่อไปและอีกรอบนะครับก็จะเป็นการันตีแล้วนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมสำหรับรอบนี้ ถ้าไม่ได้ตัวก็คงต้องเปิด Ranger กันต่อนะครับผม สามพันสามร้อย ruby ยัด Ranger ทั้งหมดเลยนะครับผมถ้าไม่ได้ตัวโคโลโบนั่นเองนะครับผม อ่ากล่องข้าวนะครับผมสาวคีย์บอร์ดเรดแคปแมวกวัก รอบที่แล้วเกลือยังไงรอบนี้ก็เกลืออย่างนั้นเลยนะครับผมสำหรับผมเปิดนะครับผมเห็นคนอื่นเปิดได้กันเยอะแยะขอสักตัวจะได้ไหม นะครับผมรอบนี้การันตีแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกล่องการันตีกันดีกว่านะครับผมว่าเราจะได้ตัวอะไรนั่นเองนะครับผมสำหรับกล่องการันตี โอเคครับผม รอบที่เจ็ดนะครับผม รอบที่เจ็ดจะเจ็ดยับเลยหรือเปล่านะครับผมยับแน่นอนครับผม รถน้ำเชลิน่านะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวของเดือนที่แล้วนั่นเองนะครับผม นี่ครับ โอ้โห อุ๊ยมาแล้วครับผมสำหรับเฟรุนนะครับผมถือว่า เอาไปปั้นต่อได้นะครับผมสำหรับไอดีนี้โอเคครับเราก็มารุ้นกล่องการันตีกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับกล่องการันตีนะครับถ้าได้เป็นฟรีเรนเราก็จะจบ mission ของ ไอ ดี นี้เลยนะครับผม ก็ขอให้ได้เป็นฟรีเรนละกันนะครับผมเพราะว่า ไอ ดี นี้จะได้สวยๆ โอ้โห เรียบร้อยครับผม ก็ ผมอยากได้ฟรีเรนอีกตัว อ่า ระยะโจมตีถือว่ายืนไกลนะครับผมแต่โคลาโบรอบนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับผมถือว่า แร่โคตรจะเยอะเลยนะครับผมโอเคครับผมขอตั้ง เฟรุนไว้หน้า นี้ก่อนนะครับผมเผื่อจะได้เรียกอาจารย์มานั่นเองนะครับผม โอเคครับ มาดูกันว่าเราจะได้ฟรีเรนอีกสักตัวหรือเปล่านะครับผมสำหรับ หนึ่งพัน ruby หรือจะเปิดเกียร์ดีเอ่ยอ่าลองเปิด Ranger ดูสักสองรอบนะครับถ้าเกลือเราก็จะไปเปิด เกียร์นั่นเองนะครับผมโอเคครับ มาลุ้นกันนะครับผมรอบนี้ ไม่ได้ลุ้นกล่องการันตีแล้วนะครับเพราะว่ากล่องการันตีแรกเราลุ้นไปแล้วนั่นเองนะครับผม ขอ ขออ่า หัวแดงนะครับผมบาวเทพยุทธเจ้าแม่เจสสิก้านะครับผมซารี่ออกกำลังกาย โคนี่ละเป็ดนะครับผมนักข่าว เลื่อนหิมะแล้วก็เรียบร้อยครับผม อีกรอบนะครับถ้าไม่ได้ <coughs> ขออภัยครับถ้าไม่ได้ตัวดีๆเราก็จะไปเปิดเกียร์นั่นเองนะครับผม ไปกันเลยครับผม ขอละขอได้ไหมกดไปเลยบาวพเนจรชุดน้ำแข็งอลิสเจ้าแม่อีกแล้วแม่มดจระเข้งับนิ้ว เรียบร้อยครับผม อ่า โอเคครับเปิดเกียร์กันดีกว่านะครับเผื่อจะได้คาถาของ เฟรุนมาใส่นั่นเองนะครับผมเผื่อจะได้นะครับผม โอเคครับผมไปกันเลยครับกดไปเลยไม่ต้องลีลานะครับผมรองเท้าปีกเมฆนะครับถือว่าดีอยู่ สำหรับ ไอ ดี เริ่มต้นนะครับผม โอเคครับผมรอบสุดท้ายสำหรับเปิดเกียร์โอเคครับมาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม น่าจะเรียบร้อยนะครับวิได้เป็นร่มคล่องตัวนะครับผมซึ่งอ่า <coughs> ทำให้ศัตรูชะงักซึ่งฟรีเรนมีอ่า skill damage ทะลุ stun นั่นเองนะครับผมอยู่ใน skill นี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งสามารถทำให้เราใส่ ร่ม ได้หรือเปล่าลองใส่ดูก่อนนะครับถึงจะไม่ได้เราก็ พร้อมไม่ได้นะครับผม น่าจะต้องเป็น ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ถือว่าได้เกียร์แปดดาวมาหนึ่งชิ้นนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้ และได้ตัวเฟรุนมาหนึ่งตัวนะครับผม ก็เรียบร้อยครับสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ถือว่า ก็ ไม่เกลือนะครับผม ซึ่งอ่าตอน ประมาณสี่ทุ่มนะครับก็จะมีตู้ rate up มานั่นเองนะครับผมเป็นเพิ่มโอกาสคู่เทพนะครับผมก็น่าจะเป็นเฟรุนและอ่าฟรีเรนนะครับผมซึ่ง อีกตู้ก็จะเป็นสตาร์กับชายนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งรอบนี้ถือว่า สุ่มไม่เกลือนะครับแต่การันตีเกลือนั่นเองนะครับผม ก็ ขอตั้งแป๊บหนึ่งนะครับผมตัวที่ใช้ได้เพราะไอดีนี้ผมน่าจะคงต้อง มาปั้นเล่น นะครับผม โอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็คง มีประมาณนี้กันก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วผมสวัสดีครับผม